พลิกโฉมการใช้สื่อการเรียนการสอนแบบเดิม สู่ e-book นวัตกรรมสื่อการสอนออนไลน์ ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส สกร ตำบลแปลงยาว ได้นำเทคโนโลยีด้านการศึกษา มาช่วยบริหารจัดการระบบการเรียนการสอนในห้องเรียน จากที่ สกร ตำบลแปลงยาว ได้ประสบกับปัญหานักศึกษามาพบกลุ่มไม่พร้อมกัน นักศึกษาขาดเรียน นักศึกษาลาในสัปดาห์นั้นๆ เพื่อไม่ให้พลาด โอกาสในการเรียน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ไม่จำกัดเฉพาะในห้องเรียน ผ่านสื่อ e-book แบบเรียนออนไลน์ ในห้องเรียนออนไลน์ โดยครูได้ผลิตสื่อนวัตกรรม ได้จัดทำเป็นรูปแบบ e-book สร้างเป็นห้องเรียน โดยเก็บรวบรวมสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบหนังสือเรียนออนไลน์ e-book เช่น หนังสือเรียน หนังสือแบบฝึกหัดแต่ละวิชา รวบรวมสื่อการเรียนการสอนแต่ละอาทิตย์ PowerPoint สื่อ อี ที วี แนวข้อสอบจากแปดริ้วติวเตอร์ เก็บรวบรวมเป็นหมวดหมู่ชั้นหนังสือเรียนแบบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษา เกิดกระบวนการเรียนรู้นอกห้องเรียน ด้วยตนเอง เปลี่ยนเนื้อหาเรียนรู้ที่ซับซ้อน ยุ่งยากน่าเบื่อ ให้เป็นเรื่องง่ายที่สนุก และน่าสนใจให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ออกจากกรอบการเรียนรู้ที่จำกัดเฉพาะในห้องเรียน ซึ่งมีขั้นตอนในการใช้ห้องเรียน e-book ง่ายๆไม่ซับซ้อน โดยครูส่งลิงก์ คิว อาร์ Code ห้องเรียนให้นักศึกษา และได้นำ e-book ห้องเรียนออนไลน์ แขวนไว้บนหน้าเว็บไซต์ กศน.ตำบล เผยแพร่ให้นักศึกษา สกร.ตำบลแปลงยาว ได้เข้าถึงสื่อการเรียนการสอนได้ง่าย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
สาม นำใช้สื่อออนไลน์ที่ครูให้ได้ทำ